หน่วยงานของฝรั่งเศสที่ทำงานเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ได้เผยแพร่ภาพของหน้ากากอนามัยที่กำลังสร้างปัญหาให้กับสัตว์ใต้ทะเล เนื่องจากสายรัดของหน้ากากมักจะไปพันร่างกายของพวกมันจนเคลื่อนไหวลำบาก แม้แต่นกก็เจอกับปัญหานี้เช่นกัน ที่ประเทศอังกฤษสัตวแพทย์ต้องใช้กรรไกรตัดสายรัดหน้ากากอนามัยที่พันขาเจ้านกนางนวลตัวนี้ ซึ่งคาดว่ามันตกอยู่ในสภาพนี้มานานนับสัปดาห์แล้ว เนื่องจากข้อพับและขาของมันบวมและมีบาดแผล นี่เป็นเพียงปัญหาส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้น นอกจากหน้ากากอนามัยแล้ว ถุงมือยางทางการแพทย์ก็กำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่เช่นกัน เนื่องจากหน้ากากอนามัยและถุงมือยางไม่สามารถย่อยสลายได้ แต่สิ่งเหล่านี้จะแตกตัวกลายเป็นพลาสติกชิ้นเล็กๆ ที่ปะปนในห่วงโซ่อาหาร และส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทั้งหมด
We think that both masks and gloves are likely to pose a threat to marine wildlife.
จอร์จ ลีโอนาร์ดหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ขององค์กรพิทักษ์มหาสมุทรซึ่งมีสำนักงานในสหรัฐอเมริกา
Gloves are probably confused by animals like sea turtles as food, as jellyfish.
กล่าวว่าทั้งหน้ากากอนามัยและถุงมือยางต่างเป็นภัยคุกคามต่อสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล โดยเฉพาะอย่างยิ่งถุงมือยางที่สัตว์หลายชนิดเข้าใจผิดว่าเป็นอาหารและกินเข้าไป ลีโอนาร์ดมองว่าขยะทั้งสองอย่างนี้กำลังสร้างปัญหาทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับสัตว์ใหญ่อย่างเต่าทะเลและนกทะเล ที่สำคัญขยะเหล่านี้โดยเฉพาะพลาสติกที่แตกตัวกลายเป็นอนุภาคเล็กๆ ส่งผลกระทบอย่างมากต่อสายใยอาหาร ซึ่งครอบคลุมห่วงโซ่อาหารของสิ่งมีชีวิตในทะเลทั้งหมด ตั้งแต่สิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กที่สุดไปจนถึงตัวใหญ่ที่สุด หน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แนะนำวิธีการจัดการกับขยะเหล่านี้ ข้อแรกคือการทิ้งหน้ากากอนามัยให้ถูกที่ ไม่ควรทิ้งลงพื้นหรือทิ้งในแหล่งน้ำ และก่อนทิ้งหน้ากากอนามัยควรจะตัดสายรัดทิ้งเสียก่อน เพื่อป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสัตว์ หรือการเลือกใช้หน้ากากอนามัยแบบผ้าที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ ทั้งหน้ากากอนามัยและถุงมือยางล้วนเป็นสิ่งที่ปกป้องมนุษย์จากการติดเชื้อโควิด-19 แต่เมื่อใช้เสร็จแล้วสิ่งเหล่านี้ควรถูกทิ้งอย่างเหมาะสม เพื่อไม่ก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมา สวลักษณ์จากวิวัฒนากุลข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน